OPPO Find X two Series 5G ให้คุณสัมผัสประสบการณ์ที่เหนือกว่าก่อนใคร ลูกค้า TrueMove H แบบรายเดือน จองวันนี้ รับส่วนลด หมื่นห้าพัน บาท รับฟรีสิทธิประโยชน์ระดับ True U Black นาน หนึ่ง ปี พิเศษรับ พัน True Point และฟรีเน็ตไม่อั้น สิบสอง เดือนสำหรับชม NETFILX พร้อมของสมนาคุณมูลค่ากว่า หมื่นห้าพัน บาท ถึง สิบเก้า มีนาคมนี้ พบกับที่สุดของสมาร์ทโฟน OPPO Find X two Series 5G ให้คุณตื่นตากับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้สัมผัสลื่นไหล คมชัดเหนือกว่าที่ตาเห็นกับ True Brilliant Color Display สีสวยสมจริงมากกว่าพันล้านสี พร้อมเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกับเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้น พลังซูมสูงสุด หกสิบ เท่า ไกลแค่ไหนก็คมชัด ไวกว่าที่เคยด้วย SuperVOOC สองจุดศูนย์ หกสิบห้า วัตต์ ชาร์จเต็มใน สามสิบแปด นาที และพร้อมทุกสถานการณ์ OPPO Find X two Series 5G Uncover the Ultimate True ไฟว์จี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา